ได้เล่นเป็นผีบ่อยมาก <laughs> เยอะมาก
นุ่นวรนุชนางเอกสาวสวยที่ตลอดการเป็นนักแสดงในเส้นทางวงการบันเทิงมา เธอก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ได้รับบทบาทเป็นผีมาเยอะมากเหมือนกัน วันนี้เราเลยจะพามาย้อนดูผลงานที่สาวนุ่นต้องรับบทเป็นผี มีเรื่องไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ ปอบผีฟ้ารับบทเป็นม่านไหมหรือหนอนไหม ลูกสาวของร่างทรงผีฟ้าที่ต้องสืบทอดความเป็นผีฟ้าต่อจากแม่ แต่กลับเผชิญกับอาเพศและความน่ากลัวต่างๆ จนต้องหาวิธีแก้อาถรรพ์ร่วมกับพระเอก ซึ่งบทบาทนี้ทำให้นุ่นวรนุชแจ้งเกิดเลยทีเดียวค่ะ นางกวักรับบทเป็นนางกวักเป็นเรื่องราวความรักของชายหญิงคู่หนึ่งที่เคยรักกันในอดีต แต่ต้องพรากจากกันไปด้วยความตาย สัญญาว่าจะกลับมาคู่กันอีกครั้งในชาติปัจจุบัน แต่เธอนั้นดันกลับมาเกิดเป็นเทพธิดาสถิตอยู่ในต้นนางกวักส่วนเขามีรักใหม่กับหญิงสาวคนหนึ่งแม้เป็นไปไม่ได้ตามคำสัญญา แต่เธอก็พร้อมที่จะอยู่คุ้มครองเขา เพื่อให้คนที่เธอรักได้พบกับความสุขที่แท้จริง
ให้ลูกร่ำรวยด้วยบุญกุศล ยึดมั่นเอาความ
เปรตวัสุทัศน์รับบทเป็นแสนเสน่ห์ลูกสาวคนสวยของหลวงโอสถ บุคลิกดี มีรอยยิ้มแสนหวาน แต่ใจคอนั้นโหดเหี้ยม ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ครอบครองพันภพพระเอกของเรื่องไม่เคยกลัวสิ่งใดทำร้ายทุกคนแม้กระทั่งบุพการี โดยจุดจบของแสนเสน่ห์ก็ได้จากไปกลายเป็นเปรตนั่นเอง พูดพิศวาสรับบทเป็นดาว หญิงสาวที่ถูกสิ่งชั่วร้ายทำให้กลายเป็นผี และถูกบังคับให้ไปล่อลวงชายหนุ่มให้มาเป็นเหยื่อ แต่กลับตกหลุมรักกับพระเอกที่เป็นมนุษย์ พระเอกเลยหาทุกวิถีทางที่จะทำให้ดาวกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งนั่นเอง
ใหญ่เพียงไหน
พิศวาสรับบทเป็นอุบลที่บอกเล่าเรื่องราวความรักข้ามภพของอุบล นางรำหลวงที่ในอดีตถูกสามีหลอกไปสังหารเพื่อเฝ้าสมบัติแผ่นดิน ในชาติปัจจุบันอุบลได้จำแลงกายเป็นสโรชินี กลับมาเพื่อแก้แค้นสามีผู้ทรยศความรักความภักดีของเธอ
เอาชีวิตของเราคืนมา เอาชีวิตของเราคืนมา
เปิงมาง กลองผีหนังมนุษย์ รับบทเป็นทิพย์บอกเล่าเรื่องราวของพิงพระเอกที่มาฝากตัวเป็นศิษย์ในสำนักปี่พาทย์และล่วงรู้อาถรรพ์เรื่องเล่าขานเกี่ยวกับกองเปิงมางศักดิ์สิทธิ์ไปพร้อมกับการเจอทิพย์หญิงสาวลึกลับที่มักจะออกมาเจอเขาในช่วงกลางคืน แต่แท้จริงแล้วทิพย์นั้นไม่ใช่คน เธอเป็นหญิงสาวที่ถูกเอาหนังมาทำเป็นกลองนั่นเอง
คือรักแท้ ที่รักเดียวของข้า
อยากกลับบ้าน รับบทเป็นวารี หญิงสาวคนหนึ่งที่พาลูกกลับบ้านเก่า แต่สุดท้ายลูกกลับหายตัวไปทำให้เธอนั้นต้องออกตามหา และพบกับความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นภายในบ้าน จนกระทั่งความจริงเริ่มเปิดเผยว่าแท้จริงแล้ววารีตัวจริงได้จากไปแล้ว และเป็นวิญญาณวนเวียนตามติดอยู่ณบ้านแห่งนั้นนั่นเองค่ะ
Hope you're wearing your best clothes. We never learned we've been here before.